สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน็อคดาวน์ M&G บุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังนี้กันนะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับเราจะยังไม่เดินเข้าไปนะครับแป๊บหนึ่ง ก็หลังนี้นะครับ ประตูด้านหน้านะครับก็จะเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับโทนออกสีดำนะครับแล้วก็มีระเบียงนะครับมีระเบียงข้างหน้านะครับ แถมไม่พอยังมีข้างบนอีกนะครับข้างบนกันแดดกันฝนนะครับเป็นหลังคา PU นะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวรอช่างเก็บงานอีกนิดนึงนะครับลูกค้าสั่งไว้นะครับดีไซน์ประมาณนี้นะแล้วก็มี กระจกหน้าต่างนะครับเป็นแบบสไลด์สลับกันอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับมาตามมาครับ อันดับแรกเราจะต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับไม่ว่าจะขึ้นไปบ้าน ของคนไหนบ้านน็อคดาวน์บ้านเพื่อนบ้านบ้านตัวเองบ้านอะไรก็ถอดรองเท้าก่อนทำให้ตัวเองสะอาดก่อนนะครับ ไป ขึ้นมาครับ นี่ขึ้นมาอันดับแรกก็เจอกับระเบียงบ้านที่เป็นพื้นที่ใช้สอย ดูครับ ประมาณสัก2 เมตรกว่าๆนะครับแล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่นั่งพักนะครับมี2ชั้นนะครับ ผมชอบตรงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นที่นั่งพักได้2ชั้นชั้น2อาจจะเก็บเอาไว้วางของก็ได้นะครับหรือจะเอาไว้นั่งก็ได้นะครับส่วนชั้นล่างนี้ก็คือไว้นั่งอยู่แล้วนะครับ ก็นั่งไปก็จะประมาณนี้นะครับ นั่งไปก็จะประมาณนี้นะครับ พิงได้ด้วยวางของได้ด้วยนะครับโอเคทีนี้เราไปดูข้างในกันนะครับผม เข้ามาดูครับ โอ้โห หลังนี้โคตรใหญ่บอกเลยครับดูครับ โคตรใหญ่เลย นี่ แล้วเป็นหลังคาไอโซทั้งหลังนะครับเป็นหลังคาไอโซทั้งหลังแล้ว ออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆนะครับเพราะว่า มันดูแบบยาวๆไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ บัวก็บัวรอบข้างด้านล่างนี้ก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ พื้นก็เป็นพื้นลามิเนตลายไม้นะครับสวยๆนะครับ โอเค ขอดูก่อน ก็ หลังนี้เป็นห้องน้ำในตัวอีกแล้วนะครับหลังนี้เป็นห้องน้ำในตัวอีกแล้วเข้าไปดูครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็ ชุดของ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกอะไรฝักบัว พัดลมดูดอากาศ ออกไปข้างนอกแล้วก็ ตัวกระจกนะครับแล้วก็ที่วางของแล้วก็ตัว อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็มาที่สุขภัณฑ์นะครับ ให้มาแบบนี้เกือบจะทุกหลังเลยนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำและที่เด็ดๆเลยที่ผมบอกคือหลังคาไอซ์วอลทั้งหลังนะครับหลังนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับหลังนี้แค่มีพัดลมตัวเดียวก็อยู่ได้แล้วบ้านทั้งหลังนะครับ คือถ้าใครจะติดแอร์เนี่ย ผมแนะนำเลยสุดยอดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะครับเพราะว่าหลังนี้ ก็มีแค่ห้องน้ำกับห้องนอนใหญ่ แค่นั้นนะครับแต่ว่า พื้นที่ใช้สอยเนี่ยโคตรยาวเลยฝั่งนู้นเลยนะครับเห็นไหม สุดยอดเลยนะครับ ชุดไฟนะครับชุดไฟตรงนี้กลางบ้านจะเป็น หลอดกลม สวยๆนะครับเก็บงานด้วย เนี่ยฮะรางสีขาวนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตู้ควบคุมไฟแล้วก็มีไฟของ ที่ติดตั้งแอร์นะครับ หลังนี้มีปลั๊กไฟอยู่1 2นะครับ ลูกค้า request มา2จุดนะครับปลั๊กไฟก็ฝั่งนู้นตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้ด้วย3จุด นี่ตัวนี้บางเรามองไม่เห็นนี่ครับ3จุดนะครับลูกค้า request มา ต้องการ3จุดเราก็ทำให้3จุดถ้าลูกค้าต้องการ5จุดเราทำให้5จุดนะครับผมก็ถ้าใครหาบ้านน็อคดาวน์ ให้มาตรงนี้ บ้านน็อคดาวน์ M&G บุรีรัมย์นะครับอยู่ไม่ไกลอยู่ถนนบุรีรัมย์ นางรองนะครับอยู่ซ้ายมือมองซ้ายมือฝั่งนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับหลังนี้สวยมากเป็นหลังคาโชว์ข้างหลังผมชอบมากเลยขึ้นไปดูข้างบน สวัสดีครับ